สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันจุ๊บแจงวิมลพันธ์ชารีจังหาร
หมอภูมิคมสันมากมารสีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพลังแห่งดวงดาวค่ะ เราเชื่อว่าศาสตร์ทุกศาสตร์ล้วนมีที่มาที่ไป วันนี้ใครอยากดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะ สามารถโฟนอินมาได้ที่ 020170082 นะคะ หรือ SMS มาได้ที่ 4689662 ค่ะ วันนี้ขอต้อนรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์
ซินเจียอยู่อี
ซินเจียอยู่อีซิ
สิ่งนี้หัวใจ
ซินนี้หัวชั ยอังเปาอังเปา
ขอเปาหน่อยค่ะ
เอาไป
ไม่อาจารย์ให้อั่งเปาแล้ววันนี้อาจารย์ซื้ออาหารมาเลี้ยงพวก
นะ
โอ
เรา
เต็ม้เลย
เต็มค่ะอิ่มหนำสำราญ
<laughs> วันนี้มีทั้งของแบบออกจีนๆหน่อย
ค่ะ
ของจีนก็มี
เป็นกระเพาะปลา
ของจริงอะไรกระเพาะปล
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาแบบอีสานก็มี
า อ๋อ
อีสานก็มีไก่เกยส้มตำเกือบ20ถุง
จัดเต็ม
จัดเต็มมาก
<laughs> จัดเต็มครับวันนี้
จัดเต็มค่ะ
นะครับอ่ะมาดูดวงกันต่อวันนี้
ค่ะ
ตรุษจีนอาจารย์
เป็นไงตรุษจีนก็
ค่ะ
เปิดดวงเลยแต่ละวันว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
อ่ะ ว่า ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะอาจารย์
ได้ครับนะครับดูซิว่าใครจะได้อั่งเปาใครจะได้แตะเอีย
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะมาดูเริ่มจากคนวันอาทิตย์เลยเฮงเฮงเฮงนะครับดูนะครับไพ่ใบแรกครับคนวันอาทิตย์วันนี้ได้ไพ่โอ้
อืม
อืม
ราชินีเหรียญเลยต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์ครับวันนี้ต้องบอกว่าการเงินการทองหรือว่าจะค้าขายจะทำธุรกิจอะไรรวมถึงคนที่เป็นพนักงานได้แตะเอียแน่นอนนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับต้องบอกว่าประสบความสำเร็จใครที่เป็นในลักษณะของคู่ครองก็เอาใจคู่ครองหน่อยนะเพราะว่าได้เงินได้ทองแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ โอ
ราชินีเหรียญ้อ่ะมาดูนะครับคนเกิดวันจันทร์
ค่ะ
ครับ
ได้ไพ่นะครับอ่ะสี่ไม้เท้าก่อสร้างร่างตัวมีความเป็นบึกแผ่นเป็นคนขยันอยู่แล้วคนวันจันทร์จะไปไหนหรือการทำงานในช่วงนี้ได้ดีในเรื่องของ
อืม ค่ะ
อืม
อาชีพและการงานหรือใครจะตัดสินใจในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ
อื ม
แนะนำว่าลุยเลยและก็โอกาสนะครับในช่วงนี้นะครับมันคาบเกี่ยวกับตรุษจีนกับวันวาเลนไทน์เลย
โอ
เออมันติดกันเลย้นะอาจารย์เนาะ
อ่ะนี่อ่ะเห็นไหมสี่ไม้เท้านี่คือเกี่ยวข้องกับคู่
ครับ
ค่ะ
ด้วยคนวันจันทร์ระวังมีคนมาขอความรักนะจ๊ะอาจจะทำ
โอ้โห
เออ
เซอร์ไพรส์ให้ด้วยอ่ะมาดูที่คนวันอังคาร
ค่ะ
อังคาร
จริงๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะคะ
คนวันอังคารอยากให้เขาเซอร์ไพรส์
อยากเป็นคนวันจันทร์ใช่ไหม
จริงอาจารย์
อ่ะดูนะครับคนวันอังคารครับช่วงนี้ได้ไพ่
โอ้โห
อัศวินถ้วย
ค่ะ
อ่ะนี่คือไพ่ของความรักเต็มๆเลยนะครับคนวันอังคารในช่วงนี้จะโชคดีในเรื่องของความรักใครยังโสดจะมีคนเข้ามาในชะตาชีวิตเพราะไพ่อัศวินถ้วยเนี่ยเกี่ยวข้องกับชายขี่ม้าขาวอ่ะเข้ามาในชะตาชีวิตมีความรักใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็มีโอกาสจะได้เดินทางไปเที่ยวนะครับ
อืม ค่ะ อืม โอ้ อืม ค่ะ
อืม
อาหารขนมนมเนยความอุดมสมบูรณ์และถ้าด้านอาชีพ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องอาศัยกัลยาณมิตรจะประสบความสำเร็จได้ดูนะครับคนเกิดวันพุธนะครับได้ไหมแตะเอียโอ้โห
อื ม พุธค่ะ ได้ไหมอาจารย์
Hanged Man Hanged Man มีสิทธิ์ที่จะต้องเป็นคนให้แต๊ะเอียผู้
อ๋
โอ
อื่นอ่ะ
้
อ
Hanged Man นะครับคนวันพุธในช่วงนี้เรื่องของการงานมักจะมีปัญหาต้องบอกระวังอารมณ์ระวังคำพูดเพราะจะมีคนนำพาเรื่องของความเดือดร้อนมาให้และการเงินการทองในช่วงนี้ให้ไปช่วยเหลือ
อืม
ค่ะ
คนตกทุกข์ได้ยากขอทานหรือว่าไปทำบุญนะครับถ้าเกิดเรื่องของชาวจีนหน่อยก็คืออาจจะเป็นคนวันพุธที่ต้องให้ผู้อื่นนะครับ
อื
อืม
อ่ะคิดว่าให้แล้วเดี๋ยวก็จะมีสิ่งที่ดีตอบกลับมานะครับ
ม
เออ
สุขภาพระวังไว้สักนิดเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ครับ
กับปวดหลังนะครับมาดูนะครับคนเกิดวันพฤหัส
อืม พระฤหัส
ได้ไพ่โอ้โห The Death เลยช่วงนี้ต้องบอกว่าอ่ะเป็นการไหว้บรรพบุรุษดีกว่าไหว้เจ้าเสร็จก็ไหว้บรรพบุรุษอย่าไปนะครับหลงหลงลืมลืมเพราะว่าช่วงนี้ใครที่มีเรื่องของเป็นเชื้อสายจีนนะอย่าลืมบรรพบุรุษเลยเพราะว่าไพ่
อืม ค่ะ
The Death เนี่ยเกี่ยวข้องกับวิญญาณเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างไปทำตรงนี้อาจารย์แนะนำเลยว่าจะสร้างความเฮงให้กับคนเกิดวันพฤหัสแน่นอนนะครับและระวังสักนิดนึงคือไพ่
อื ม ค่ะ
The Death มันก็ต้องเตือนอุบัติเหตุแหละนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเรื่องจะทำอะไรแล้วแต่ต้องรอบคอบเป็นที่สุดนะไพ่
อืม
The Death ขึ้นมาอ่ะมาดูนะครับคนเกิดวัน
ค่ะ คนวันศุกร์
สุกร์
ศุกร์นะครับได้ไพ่6เหรียญ
ค่ะ โอ
จ้ะ
อ่ะต้องบอ้กว่า6เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ใจบุญสุนทานจะมีคนที่แบบเมตตาคนวันศุกร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรคนวันศุกร์เนี่ยเป็นคนยุติธรรมเพราะว่า6เหรียญนี่มีรูปของตาช่างมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
หมายความหมายถึงการให้การเมตตาหรือว่าการได้รับสิ่งต่างที่ดีการงานนะครับช่วงนี้จะมีคนนำเรื่องของการงานมาให้นะครับอ่ะมาดูคนวันเสาร์เฮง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 
อืม เฮงเฮ ง ขอให้เฮงเฮงนะอาจารย์
วันของอาจารย์เฮงอาจารย์เฮงอ่ะดูนะครับคนวันเสาร์มองการไกลสองไม้เท้าคือจะทำอะไรจะต้องมี
อ๋อ ค่ะ
partner คู่หูหรือว่าทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างช่วงนี้ไม้เท้าเด่นก็ต้องบอกว่ามีงานเข้ามาอยู่ตลอดโดยเฉพาะคนรู้จักอ่ะนี่คุณแม่จุ๊บก็ให้งานมาด้วยนะ
อืม
เออ
อ่า
นี่ใช่เลยโอ้ขอบพระคุณกำเสียกำเสีย
โอ้ ค่ะ ค่ะอาจารย์กำเสียกำเสียกำเสีย
นะครับนี่ก็บอกว่าคนรู้จักหรือว่า partner คู่หูจะนำพาในเรื่องของความสำเร็จให้ลุยให้มองการไกลและทำไปจะมี
ครับ
อื
โอกาสเติบโตหรือว่ามีงานใหญ่เข้ามาอีกโอ้กำเสียกำเสีย
ม ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะ อ่ะ
สรุปวันไหนดีสุดอาจารย์
โอ้โหวันอาทิตย์เลยครับ
วันอาทิตย์ใช่ไหม
เออ
ราชินีเหรียญแต่ถ้าด้านความรักต้องเป็นคนวันอังคาร
เห็นไหม เอาจริงเหรออาจารย์
นะเพราะอัศวินถ้วยให้ความรักและคนวันจันทร์ก็โดดเด่น
อ๋อ
ครับ
ส่วนคนวันพฤหัสนะครับต้องรอบคอบคนวันพุธต้องรอบคอบ
ค่ะ
อืม
วันศุกร์นี่ก็ถือว่าได้ดีคนวันเสาร์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานไป
ค่ะ อืม อ๋อ
เออ
นะคะค่ะขอให้โชคดีนะคะต้อนรับวันตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของคนจีนค่ะ
นะครับ ใช่
ดูดวงกับอาจารย์มงคลกันบ้างนะคะท่านแรกค่ะคุณกรณ์เกิดวันอาทิตย์ที่15พฤษภาคม2531ถามอาจารย์เรื่องการงานการเงินและก็โชคลาภค่ะ
ดูนะครับการเงินการงานโชคลาภราชินีถ้วยแปลความหมายถึงความอ่อนโยนนะครับใบที่2ครับชัยชนะช่วงนี้ทั้งการงานทั้งการเงินเนี่ยจะเข้ามาตลอดใบที่3ครับก้าวไม้เท้าและเป็นคนที่ปาณีตในการทำงานเพราะฉะนั้นในช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษเพราะว่าเอาใจใส่พิถีพิถันนะครับ
อื ม ค่ะ
อ่ะสายหน้าไมค์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
นกค่ะ
วันนี้อยากสอบถามเรื่องอะไรครับ
โชคลาภ16 กุมภาพันธ์ค่ะอาจารย์
ไม่สนตรุษจีนแตะเอียเขาเลยเนาะ
ไม่สนเลย เอาโชคลาภก่อนเลย
ค่ะ
อ่ะ16 กุมภาพันธ์อุ้ยได้ไพ่เดอะซันเลย
โอ้ โอ้ไพ่ดีด้วยไพ่ใหญ่
มีโชคมีลาภมีเลขในดวงใจหรือยังครับ
ยังเลยอาจารย์เลขอะไรอาจารย์
โอ้โห นะเดี๋ยวดูนะอุ้ย The Fool โอ้โหดวงดีจริงๆใบที่ 3ครับ
ค่ะ
Hanged Man ต้องบอกว่าในช่วงนี้ซื้อมั่วๆยังถูกเลย
อืม
เพราะไพ่
อืม
The Fool เนี่ยเป็นความโดดเด่น ให้ไปซื้อกับคนอายุน้อยผิวขาวนะ
ค่ะ
ให้เขาหยิบเลขอะไรก็ได้นะครับ และอาจจะได้ที่เขาหยิบมาแล้วมาขยายใหญ่เลยนะ
อืม
ซื้อให้เยอะ เพราะว่าดวงโดดเด่น
ค่ะ
มีโชคมีลาภในวันที่
อืม
16 กุมภาพันธ์
โอ้มีเลขไหมมีเลขไหมอาจารย์
มีเลขไหมลองดูนะ เพราะว่าตอนนี้มีเลข 2 เลข 0 เลข
อ๋อ
9 นะเลข 2 เลข 0 เลข 9 สลับไปสลับมาตัด 2 ตัว
ค่ะ
1 ตัวนะครับ
อืม
จ้า ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาละค่ะ SMS ต่อไปเลยค่ะคุณภัทรประพรพี่พัฒมาแล้วค่ะ
โอ้โห พี่พัด
วันนี้จะมีโชคนอยลาวไหมขอเลขอะไร
นะ
ขอเลขอะไรคะ
นอยลาวดูนะครับ
ค่ะ
ใบแรกครับ 7 ไม้เท้า มีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามนะครับ
อืม
ใบที่2ครับ 9 ดาบ ใบที่ 3 ราชินีพระจันทร์ ช่วงนี้ถ้า 9 ดาบกับราชินีพระจันทร์เนี่ย ให้แปลงเลขมงคลของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมดวงประจำวันไปเลย
อืม
เพราะว่า 9 ดาบกับราชินีพระจันทร์เขาเรียกการเปลี่ยนแปลงนะ เลขมงคลวันนี้ไปดูเอาคุณพี่พัฒ
ค่ะ
จะให้โชค
สายหน้าไมค์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ปรินทร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้อยากสอบถามเรื่องอะไรครับ
อยากจะดูดวงว่าจะมีโชคมีลาภไหมมีงานมีการทำไหม
อ๋อ
มีโชคมีลาภมีงานมีการทำไหม
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ ฮัลโหลครับ
54
54 เนาะ
ค่ะ
ดูซิเพราะว่าเขาถามบอกว่าปัจจุบันจะมีการงานไหม เราก็เลยต้องถามอายุเลยดูนะครับไพ่ใบแรกเจ้าชายเหรียญจะมีงานมีการทำคนอายุน้อยกว่าจะนำงานมาให้
อืม
ใบที่2ครับ4ถ้วย แต่ตัวเราเองเนี่ยช่วงนี้มันคือมีความแปรปรวนเพราะ 4ถ้วยเนี่ย
อื
คือว้าวุ่นและอ่อนไหว
ม
ใบที่ 3 judgment แต่ก็รอบคอบนะ
ค่ะ
พยายามจะซ่อมแซม เพราะฉะนั้นเร็วๆวันนี้คนอายุน้อยผิวขาวจะนำเรื่องของการงานมาให้ครับ
ค่ะ
อืม
และมีโชคลาภกับคนอายุน้อยด้วยนะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
SMS ต่อไปเลยค่ะ คุณประทุมทิพย์นะคะ เกิดวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2529 ปีขานค่ะ จะมีโชควันที่ 16 ไหมคะอาจารย์
16 นะดูนะครับไพ่3ใบนะครับอุ๊ย10
ค่ะ
เหรียญเลยนะครับ
อืม
คุณปทุมทิพย์ครับ บ้านเลขที่ของคุณเลขที่อะไรสลับไปสลับมานะครับ
อืม
ใบที่2ครับ10ไม้เท้า ใบที่3 The Star คุณปทุมทิพย์เนี่ยคุ้นๆพี่น้องคุณพี่ภัทรประพรชูเรือนเงินหรือเปล่านะก็ถามบ่อยๆนะ
โอ้ อ๋อ
ต้องบอกว่าดวงโดดเด่นเรื่องโชคลาภนะครับพี่พัฒตามตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
ดวงโดดเด่นเลยวันที่16 กุมภาพันธ์นะ
ค่ะ
สายหน้าไมค์นะครับสวัสดีครับ เอาคุณอะไรครับ อ๋อพี่พัด ลำโพงไม่ค่อยดีอาจารย์
หรือว่าแอปเสียง
จ้า
เออ
ต้องบอกนะ
เออ พี่พัทอยากถามเรื่องอะไร
เพราะว่า
ดูเสียงสิ
โอ้ ไม่รู้เลย
เออเสียงแบบอุ้ยอุ้ยอีจังเลยอ่ะไม่คุ้นเอา
ไม่ ไม่คุ้นน่ะ
โอ้
ต้องเอาเสียงจริง
พี่พัทครับลองเปล่งเสียงดังๆอีกหน่อยครับ
อ๋อเจ็บเจ็บคอเหรอ
โอ้เจ็บคอเหรอ
เจ็บคอ
อืม
รู้เจ็บโอ้ย
นะ
อ๋อ
อ่ะ
ค่ะ
ดูนะ เขา
เอ
อ๋อเมื่อกี้รอบเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าให้แปลงเลขมงคลนะ
ออย่างนี้แหละอย่างเงี้ย เออ
ค่ะ
ครับดวงประจำวันของอาจารย์มงคลเพราะว่าได้เลขแปลงถึงจะโดดเด่นนะ
อืม
เออ
อัศวินดาบใช่อุ้ย1เหรียญ
เออ
ใบที่3 9ถ้วยพี่พัฒครับวันนี้แปลงเลขมงคลของอาจารย์มงคลเนี่ยดวงประจำวันมีโชคมีลาภเลขอะไร739เลขแปลงเป็นเลขอะไรได้บ้าง789แล้วเลขอะไรอีก
เออ
โอ้ 786สลับ
เออ
โอ้
เลขเจ็ดแปลงเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะอาจารย์
อ๋อ
เลข7แปลงเป็นเลข1ก็ได้คุณหมอคุงบอกวันนี้แปลงเลขให้เก่งๆนะ
เออ
โอ้
เออได้ดาวด้วย
ดาวมาแล้วเหรอ
ดาวมา
อ๋
<laughs>
เออ
อนะครับ ดาวโจรเนาะนะเลขมงคล
ค่ะ
แสดงว่ามีทุนมาแล้ว
อืมมีทุนมาแล้ว
วันนี้สลับ2ตัว3ตัวนะพี่พัดดวงดีเพราะว่า1เหรียญดวงเฮง ลาวก็เลขเดียวกันเนี่ยเลขก็เน้น9ไว้ด้วยเนี่ยเน้น9นะครับเลข91นะ
อืม
วันที่16เดี๋ยวว่ากันใหม่พี่พัดยังอีกหลายวันเลยแหม
เออ อ๋ออาจารย์ไม่ม
กลัวอาจารย์ไม่มา
ไม่มาก็โผล่
า
inbox ไปอยู่ดีแหละ
เออ
ไม่เห็นบอกว่าสายตรงตลอด
ใส่ตรงตลอด
เออ
เมื่อวานนี้เขามาแบบว่ามาน้อยใจให้ฟังเขาบอ
อ่า
ว่า
กว่าไหนบอกว่าตรุษจีนหยุดหมายถึงว่าทางเว็บไซต์
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เลขมงคลมาเต็มๆเขามาแบบมาน้อยใจให้
อ๋อ
เออ
หายน้อยยัง หายน้อย <laughs> เสียดายมันออกนี่นะ60 61 ด้วยอ่ะ06ใช่ไหมแล้วก็ 61
ค่ะ อืม ค่ะ เอานะพี่พัดนะ ได้ทุกงวดแล้วนะเราอะ
อืม วันหน้าอีก
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะSMS ต่อไปเลยค่ะขอคุณหนูเกิดวันที่ 28 ตุลาคม 2515 นะคะ กลางเดือนนี้จะได้เงิน 50,000 ไหมคะอาจารย์
เออ
50,000เลยนะ
เราก็อยากจะได้เหมือนกัน
50,000
ดูนะคุณหนูได้ไพ่อะไรนะครับฤาษีเฮอร์มิสไพ่ดีใบที่2ครับราชินีถ้วยใบที่3ครับ3ถ้วยสมหวังไม่มีไพ่อุปสรรคฤาษีเขาเรียกว่าเป็นไพ่ของสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งใดให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นไพ่ดีสมหวังแล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สมหวังมีโชคนะครับ
ค่ะ
ใช่
เอาละค่ะ SMS ต่อไปค่ะ คุณออยเกิดวันที่ 10 นะคะ กรกฎาคม 2528 ถามเรื่องการงานค่ะ
ดูซิว่าการงานเป็นยังไงคุณออยไพ่3ใบ3เหรียญใบที่2ราชินีถ้วยใบที่3เจ้าชายเหรียญช่วงนี้การงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษเจ้าชายเหรียญ้กับ3เหรียญให้พูดให้เก่งช่างพูดช่างเจรจาเพราะว่าคำพูดเนี่ยจะทำให้เกิดการเงินการทองหรือว่าการงานที่งอกเงยขึ้นนะครับ
โอ ค่ะ อื ม ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์มงคลนะครับเดี๋ยวเรามี template ของอาจารย์ขึ้นให้บริเวณหน้าจอนะครับ
สามารถดูดวงสายตรงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ที่เบอร์ 0878285222 หรือดูผ่านดอกจัน 49511127 และอีกหนึ่งเบอร์ ดอกจัน 49511135 ค่ะ ดูผ่านดอกจันผ่านระบบทรูประมาณ 60-70 บาท 087 2,000 บาท หรือติดตาม Facebook อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วย
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณมาก
ค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะ ช่วงหน้านะคะ เรามีสิ่งดีๆรออยู่เบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมากับรายการพลังแห่งดวงดาวค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ฝากด้วยนะน้องหมอ
ได้ค่ะแม่ ขายอะไรนะ วันนี้ขายอะไรเจ้า
มาเข้าแล้วเดี๋ยวพี่ดูก่อนแป๊บนึง
เจ๊เซรั่มมา
มาค่ะ
ตัวไม่เจ้า
มาวิ่งเข้ามาจ้า
ดีว่าไฮยาไฮเดรชั่น
ผิวหน้าเต่งตึงเนาะ หน้าเต่งตึงใช่ไหม
ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับ
ทานเลข 3นี่เลย
ช่วยเรื่องอะไรจ๊ะ
สร้อยมุกใช่ไหม
ช่วยเรื่องอะไรจ๊ะ
อันนี้ช่วยเรื่องริ้วรอยโดยเฉพาะค่ะ
โอเค
เป็นโอลิโกไฮยาลูรอน
เน้นริ้วรอยเนาะ
ใช่ริ้วรอย
ขอบคุณครับ
เลิศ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 ดีดีดีนั่งดีดี
ดีเลิศเลิศดีดีดี
ดีดี ใช้เก้าอี้นี้ใช่ไหมอาจารย์ในริ้วรอย
เน้นริ้วรอยนะ โอเค
ฮัลโหล
เก้าอี้ไหนเก้าอี้ไหนนี่เก้าอี้นี้
เอาสูงหรือ 2 นาที
เก้าอี้สูงเนี่ยสวย
เก้าอี้นี้เอาดาวลงนะ
เอานั้นก็ได้ทำไมพี่โซ่โทรมาหนูรับไม่ได้วะ
เก้าอี้ไหนเก้าอี้ไหนเก้าอี้นี้ใช่ไหม ที่บอกเอาบัตรลงก่อน
เออไลน์เป็นไรวะ
โอเค เจมี่มาสองคนกับ
ขอบคุณมากครับคุณคนสวยสวัสดีจ้า
สวัสดีโชคดีดวงดีทุกท่านนะคะ
จ้า
จ้ามาเจมี่มา
เดมินไปเลย
เจ้า
เจ้า
รวย
สวัสดีจ้า
รวยรวยๆครับทุกคนรวยรวยๆครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปแล้ว กลับก่อนนี่ครับที่สถานีมายาชาแนล
สร้อยมุกมีด้วยค่ะมีนะคะไม่ใช่กระโหลกกะลา
กลับแล้ว ขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนรวยๆเฮงๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆตรุษจีน ขอบคุณค่ะ บรรยากาศที่มายาแชนแนล
จ้าขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับรวยๆเฮงๆครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์รวยๆเฮงๆนะคะขอบคุณสำหรับอาหารค่ะอาจารย์
เฮงๆครับ <laughs> อังเปาอังเปา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่โอ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ที่มายาแชนแนลครับ บ้าน เดินทางกลับ ไปถ่ายที่บ้านต่อครับวันนี้มี พระอา